นี่จ้ะเมนูเฮาบ่ได้กินโดนแล้วใกล้สิสิ้นปีเลยคิดพ้อ <laughs> ก็ได้หลายอยู่เดะเนาะ
ร้านค้าเพิ่นว่าตัวละ12 บาทว่าซั่นเมตูมาคุมไฟบ่พอข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านพ่อน้อยเพิ่นมีแต่นึ่งเอาแต่ว่าแม่ตู้ต้มเอา
โอ้ขวดบัวๆแล้วพี่น้องเอ้ย
อีตูไทยลงจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
โอ้ยไอฮ้อนห่วยๆโอ้ยสดฮ้อนๆว่ามันคักอยู่เด้ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีพี่สุหมองสุวรรณครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ มานั่งหาคาพี่น้อง คาหลายหลาย เดี๋ยวแม่นหมด
น้ำใสอัน เชียงหัว
คันยามฝนตกอันมานี่คาอ่อนขึ้นเต็ม หมวกห่างผู้ใดบุญ
มันของเจ้าตีนสีนี่
สิแม่นเนาะ
โอ้ยคักปานหยังแล้ว
มันปลิวแถวนี้
มื้อนี้เราก็มีเมนูที่หลายคนที่เคยกินแล้วก็หลายคนที่บ่เคยกินก็มีเนาะแม่น้องไผ
แต่ว่าเฮานี่โดนๆจั่งสิ
โอ้สิบ่ห้ามปีพุ่นบ่
<laughs> โอ้ยปีที่แล้วบ่ทันได้กินจักเทื่อ
ข้อยก็ว่าอยู่เด้
บ่ได้กินจักเทื่อ
มื้อนี้พ่อใหญ่รุ่นจัดมาครับ สิเป็นเมนูหยังก็จังคอยไปเบิ่งนำกันให้แม่น้องไผเอา
ใกล้สิสิ้นปีเราก็เลยกินไว้ก่อนนะเดี๋ยวสิว่าปีนี้บ่ได้กิน
ย้อนยุคย้อนยุค <laughs>
<laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่า
ไป
เมนูหยัง นี่จ้ะเมนูเฮา เมนูที่บ่ได้กินโดนแล้ว
เป็นปียังหน่อยๆเป็นปีพี่น้อง
แม่น ใกล้สิสิ้นปีเลยคิดพ้อ <laughs>
<laughs> จ้าหวัดดีจ้า
ต้มส้มปลาทูสดจ้ะมื้อนี้
อันนี้ก็สิต้มมันนำ
มันพอน้อย
มันพอน้อยเอาฝาก
ฝาก
แบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้เราก็สิ
หนึ่ง
เอามานึ่งติ
แม่น
หนึ่งน้ำตัว
นึ่งใส่ซึ้งแซ่บเด้ล้างดีๆก่อน
พร้อมกับปู
เนาะนึ่งเอาเนาะนี่อันนี้ปูอัน บัดนั้นจังสิอุ่นปูป่นมาแล้วแม่ตู้ขัวอันไว้เข้าตู้ไว้
วัตถุดิบครับ
ต้มส้มปลาทูสดใส่ใบขามอ่อนจ้ะมื้อนี้
โอ้ยที่เด็ดเด้ใบคำว่านั่นแม่คู่พญาไลตัว
ผัก เด้อ
พญาไลตัวเมื่อเก็บให้
โอ
มีบ่แม่คู่โอ้ยมีอยู่เดี๋ยวเก็บให้พญารุ่นว่าซั่น
้ พอดีเลยว่าแต่
นี่เป็นเมนูที่เฮาบ่ได้กินโดนพี่น้อง
ดังไฟก่อน
บางคนก็มองข้ามบางคนก็ดีโอ้ยแซ่บยังตัวพญารุ่นนี่ เอาแม่นไฟดังไฟก่อน แซ่บๆนำกันครับตอนสอบบรรยากาศโอ้ยหนาวตัว
อากาศเย็น
เป็นไงเนาะทางเมืองเลยทางเชียงคานเบ้าแอหนาวบ่เนาะหรือว่าพี่น้องทาง ไกลทางไกลทางไทยทางนอกก็ดี
หลังปีใหม่ไปเที่ยวเชียงคานนำกันเด้อจ้ะ
โอ้ยขอบ่ไปได้แม่น้องไผข่อยหนาว
<laughs> หนาวคักเด้บ่าวแอว่ะ
โอ้ยอยากบอกอยู่เลยทางพุ่น
แม่น้องไผ่นี่สิเดินทางหลังปีใหม่จ้ะ
แต่ว่า
แต่บ่รู้ว่าสิให้บ่าวแอมารับหรือสิไปเองก็บ่รู้
ปีใหม่แล้วก็ คือสิเคียนเคียงไปว่าบ่สร้างให้ติ
<laughs> รถส่วนตัว20ประตู20หน้าต่าง
<laughs> โอ้ โอ้
มาหับแหน่เด้อบ่าวแอของหลาย
ฮะ
แม่เจี๊ยบฝาก อัน ซอยจุไปให้อยู่เด้
สิเอาหรือบ่เอาวะเตี้ย
คันสิเอาก็มาหับเด้อ
คันบ่เอาสิซอยจูหมดเด้วะเตี้ย
<laughs> จุทางพี่หมดเด้
โอ้ย <laughs> เอา เดี๋ยวแม่น้องไฟดังไฟกันวันนี้เปลี่ยนคนดังครับ เมตู้กับเพชรอันหนึ่ง
ดังบ่ยากเด้เฟียงก็หลาย
เครื่องแม่นของไอ้เอามากองไว้นี่พอดีตัว
แม่น้องไอ้เอามาไว้10มัดพุ่นเด้มาไว้ถ้าอ้อยไฟ กับไฟ
ดังไฟหน้าแรงนี่ก็ถือว่าโอเคดอกมันก็บ่โดนมันก็แม่นมันติดง่าย
ติดง่าย
เอานะ
ติดบ่ล่ะพี่น้อง
ตีกันลูกแวบๆแล้ว อ้วนมาใส่อ้วนเอ
โอ้มือ้
ยคักหลายตัว
จ้ามันแจ่ว มันแจ่วหัวงามงาม
พ่อน้อยใส่เดิมบ่ให้
หัวซำนี่ล่ะพอดี
ไปอันงานวันเกิดหลานมื้อนั้นเนาะ ก็ โอ้ว่ามันคักอยู่เด้ พ่อน้อยก็เลยเอาอันมันแก้วฝากมานำ ให้ พอได้นึ่งได้ต้ม
อันนี้สิต้มเอา
ต้มเอาติมีตัว
แม่นต้มเอาเด้
เอ้า เดี๋ยวมันว่าถ้ามันสุกมันแซ่บเบิดนั่นล่ะ
ใส่กระทะ
ยามหิวหิวมาบ้า หัวสองหัวบางเทียน นี่
เอาไปมันดัง
เอา ท่านนี่ดัง โอ้ยเจ้าดังไฟอัน สำฟ้าเหลี่ยมแล้วแพบเดียวก็ติดแล้ว
ดังข้าเดียวเดี๋ยวดังข้าเดียวพี่น้อง
คนดังประจำช่อง
ดังข้าเดียว
หน้าหนังว่าตัวอวยอวยมาบาดนี้
ติดแล้ว
หัวให้ลุกกุมเมฆเลย
ข้างหม้อเลยพี่น้อง อึ๊บ
แนวแก้หิวพี่น้อง เวลา หิวหิวมานี่ละที่เด็ด นี่กล้วยครับ
มันสุก สุกคาต้น
สุขาต้น
สุกหน่อยเดียวนะว่า
<laughs> สองหน่วยอยู่ได้ไหม นี่ทางนี้ แน่แก่หิว เวลานั้นผมบ้า ว่ามันคักเลยเด้
ข้าวเดียวก็สุก
แม่น
ฉันเป็นนี่ล่ะบ่ได้อยากก็กิน
บรรยากาศบ้านเฮาก็ถือว่า สิหนาวใส่ปีใหม่บ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ ลมเย็นจ่อยจ่อยอยู่
หนาวใส่ปีใหม่คักๆ
จังว่า เอานี่ก็มาร่วมบุญนำกันครับ ปีใหม่นี่ มาม่วนนำกัน
ปีใหม่แล้วเนาะ
อากาศก็คือหมู่ปีใหม่เนาะ
แม่นๆจังซี่ล่ะแม่ยามมัน
จักรู้ว่าปีใหม่
จังว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็ถือว่านั่นอยู่เด้หนาวเย็น แม่น้องไผกำลังเร่งไฟขึ้นพอสิได้ต้มปลาทูสด ใส่ใบขามอ่อน เมนูที่ว่า หลายคนบ่เคยกินหลายคนที่ว่าโอ้คิดพ้อเด้วัยรุ่นแต่กี้ก็ กินต้มปลาทูสดนี่ล่ะ
สมัย
แซ่บคือกัน
คือว่าสิได้กินปลาทู เครื่องเฮาลงจ้ะข่าตะไคร้หัวหอม รากผักชี ลงไปก่อน
อาหารแก้หนาวเฮามื้อนี้
ผิงไฟไปนำเผาเตาไปนำ
ไป พ่ออยู่อยู่หั่นบ่
<laughs> คันแม่นยามร้อนก็อยู่ใกล้บ่ได้ ยามหนาวนี่
พ่อเขาใกล้ได้อยู่
พอมีไออุ่น
แม่น เอาพุ่นละน้ำเดือดคักๆพุ่นละพี่น้องจังสิได้เอาปลาลงเนาะ
ปลาทูนี่โลจักบาทลุงรุ่น
อัน
ข้อยก็บ่เคยซื้อจักเทื่อซั้นเดะ <laughs> พอสิถาม
80 บาทนี่
อ๋อเนี่ย
แม่นแม่น แม่น
ก็ได้หลายอยู่เดะเนาะ
ร้านค้าเพิ่นว่าตัวละ12 บาทว่าซั่นก็เลยว่า
อ๋อ
แบมไปสั่งให้พอรุ่นโลดโลจักบาทก็เอาโลดลูกว่าซั่นก็เลยว่าจั่งซี้
โล80 ติเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าเอา80 บาทเด้อพ่อว่าซั่น
พอซื้ออยู่
นี่ล่ะ เป็นเมนูที่ว่าวัยรุ่นเคยคิดว่าป๊า แต่กี้ก็กินว่ามันแซ่บคักคือเดะซั่นดอก เอ้าให้ตู้คุมไฟ
คนคุมไฟมาแล้ว
ลงไปกัน
สิกิน
โอ้
เฮ้อ
คนคุมไฟมาแล้ว
เม ตู่มาคุมไฟบ่พอข้าวเลยพี่น้องเอ้ย บางคนเอิ้นบักนาแหลมเนาะ นี่ แต่ว่าบางคนก็เอิ้นปลาทูคือว่าล่ะ
เอา
ไหนกินโอ้ยได้บักนาแหลมมันว่า
เต็มหม้อเลยพี่น้อง
นี่ล่ะ โอ้ไฟบ่ต้องห่วงกันเมตู่มาคุมนะบ่โดนครับก็ได้กิน
บักพริก ปิ้งจ้ะ ตำไว้ถ้าลงหม้อ ตำพอยั่วๆตำพอแตกๆจ้ะ เกลือเราลงบัดนี้ เกลือ ตำจักหน่อยกัน ชูรสจ้ะ
มื้อนี้เป็นเมนูกันคอพอกเพิ่นว่า
น้ำปลา ลงไปเลย
โอ้ ประมาณ
บักเขือเทศเราตามลงไปจ้ะ
10 กว่านาที
รสดีลงไปจ้ะ ใบขามเราบัดนี้ ที่เด็ด
นี่ เมนูที่หลายคนที่เคยกินหลายคนที่บ่เคยกินพี่น้อง
ก็สิเคยกินอยู่ทุกคนนั่นล่ะ
เป็นเมนูที่ บ้าว่ามันอยากบอกอยู่เดะ แก้หนาวแก้หนาวครับ นี่ สดร้อนๆบ้าว่ามันคักอยู่เดะ
มันสุกแล้วเด้บัดนี้ มันแจ่ว
โอ้แม่นี่นั่งตากแดดเนาะ
โอ้เหลียง มันแจ่วใจเหลียงตัวนี้
แม่น
อันบ้านพ่อน้อยเพิ่นมีแต่นึ่งเอาแต่ว่าแม่ตู้อั่นต้มเอา
ก็แล้วแต่เรามักเดะ
ต้มเอาเด้นี่
เด้อ
ปลูกคือบ่เป็น เพิ่นปลูกก็เป็นหัวดี
โอ้ยเหลืองหุยๆพี่น้องเลย
ดินเพิ่นงามติ ดินเพิ่นงาม ต้มมัน ฮ้อนๆ
เอามาปลูกเป็นนั่นบ่ได้ผลจักเม็ด
โอ้ ฝนรัวๆเลยพี่น้องเอ้ย แนวแก่หนาวเฮา
ได้ที่แล้วเด้ ผักอีตูไทยลงจ้ะ
คือพ่อโซเฟอร์มานำแม่เกียบนี่ล่ะเล่ามาคัก
ผักอีตูไทย
ออกก่อนข้อดีคักว่าซั่นเพิ่นว่า
พริกโรยลงไปจ้ะพริกที่เราปิ้งไว้ เรียบร้อยจ้ะ
เสียบก็
ซิมก่อน
โอ้ลมแห้งครับ
ซิมก่อนเด้อ
ซิมจางเข้มมันสิได้เพิ่มเติมตัว
รสชาติปรุงได้พอดีจ้ะหอมใบมะขามอ่อนส้มอ่อนๆแซ่บพี่น้อง ไป
โอ้ยมาหอมห่วยแต่เนาะหอมปลาอีตูไทยนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปเฮา
ได้เวลา
ได้เวลาอันสมควรพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมกิน
เสิร์ฟพี่น้อง
นี่ละ ต้มบักนาแหลมเพิ่นว่า ข้าวกินได้สดร้อนๆนี่เนาะ
อุ่น ขัวปู
ใส่เกลือบ่
ปูนาบ้านเฮา
เมนูเด็ดอีก รอบหนึ่งครับพี่น้อง
ผู้เฒ่าผู้ลางคนนี่ได้ตัวหนึ่งสองตัวแจะดองมันออกแล้วก็เอาเขาจ้ำบัวบัว
เว้ยข้าไปยังเลยไม่ตู้ ปาดขัดตะปูเมียมาหลายหลีตัวนี้เนาะ นี่ละแนวแซ่บครับ อิสานมันเฮา หากินยากแล้วก็โอ้คนสิได้กินอยู่ บางคนว่าขุดกินแขนลอยพุ่นเด้
บ่มันคันไปพ้ออันรู มันก็คนง่ายอยู่ดินบ้านเฮาแต่ว่าหารูยากอยู่ช่วงนี้
เมียน
จักหน่อยต่อเฟียง
เราเพียงบ่ทันล้ม
เมียน
แม่น้องไฟสิตำแตง ยำเลยเราไปรุ่น
นี่ละ โอ้ยหอมหุยห่วย ปาดคักอยู่เด้
ก็เอาไป
ไปตำแตงบัดนี้เฮา
ตำแตงใส่บักกอกจ้ะ
ป่งดวงโลดเถอะ
ปลาแดกจักหน่อย
เอา
ชูรส น้ำปลา ลงไป ปูดองบ่มี ปูดองอยู่นาใหญ่
อยู่ที่ทำการหมดแล้วเนาะ
มื้อนี้อยู่นาน้อยจ้ะ
แม่นๆอยู่สวนอินทผลัมเนาะ
แซ่บ เด้อจ้ะ
โอ้ยไอฮ้อนห่วยๆอาหารที่แก้หนาวครับ นี่
แก้หนาวได้อยู่บ่
ว้าย สดฮ้อนๆว่ามันคักอยู่เด้ โอ้หลายหลายแนวพี่น้อง เฮาแม่น้องไผตักจักบาทก่อน ไอห่วยๆ
มาเด้อพี่น้อง มาสด
ต้มปลาทู
ต้มส้มปลาทูใส่ใบขามอ่อน
น้ำใส่หลายๆ
สดน้ำหมดก่อนตอน
เรียบร้อยแล้วครับนี่ในอยู่ในกินห้องมื้อนี้ต้มปลาทูตำแตง ขั่วปู พร้อม มันแก้ว พร้อมเกี๊ยวแซ่บๆลงกันมาเด้อพี่สู่หมองสู่บ่แล้วครับมากินของง่ายนำพี่รุ่น อาหารแก้หนาวหรือว่าอาหารกันก็พอกมื้อนี้ต้มปลาทู โอ้หลายปีอยู่ดิจังได้กินมา สดฮ้อนๆน้ำกันเช้านี้
มา แม่สู่ชิมกันนะ
อาหารกันก็พอกนี่ว่าติ
<laughs> อาหาร มันก็พอ
สดน้ำมื้อน่ะเถามันเก็มแนมบ่เฮา
น้ำตอนน้ำน่ะ
ตั้งแต่ตอนเราติ
แซ่บ
มากินน้ำกันสดฮ้อนๆน้ำกันเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้
เออ ใบข้าวนี่แซ่บ
ไปพี่น้องกินของกันเฮามื้อนี้ สด
กินต้มปลาทูดำ
ต้มปลาทู บางคนเอิ้นบักนาแหลมเนาะ นี่ล่ะอาหารทะเลเฮาโดนๆได้กินหนึ่ง
เดี๋ยว
มาเด้อจ้ะ
บางเที่ยว แนวกินแซ่บๆบางคนมองข้ามบางคนอยู่ว่า โอ้แนวแซ่บตัวพี่รุ่นเพิ่นว่า
ที่ไอ้กินก็ต้มปลาทู
เนี่ยแต่เก่งสิล่ะพ่อเนาะ ต้มปลาทูใส่บัก ใบขามอ่อนนี่บ้า
กองเขาไปทาง
ว่ามันคักอยู่เด้
กองเขาไปทาง
มีอยู่ ติ
ตะกี้เขากินจังสี่ล่ะ
แม่นโอ้ยดีจังซี่ล่ะ ห่วยเฮาดำนาครับจังซี่แม่เอ้ย
บ่ตัวใหญ่
4 ตัว3 4ตัว
ไม่ได้กินนะ
ว่ามันคักอยู่เด้
ปลา
ตัวน้อยก็นี่
แม่น
ปลาคอปลาดุกปลาหน้าเฮานี่คือกัน
เข่งละ 5 บาทนึงได้ล่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็คือแห้งเลยที่มันบ่มีสางมีสาคือซุมื้อนี้
แม่น
แต่กี้ขุดสาก็ใช้มือขุดเนาะ
โม ไอ้เจม
เม็ดละบาท
ฮะ
แม่น้องไผ่ได้ไปรับจ้างขุดสาอยู่เดะเม็ดละบาท
เดี๋ยวก็ได้เอาน้ำใส่
รดน้ำแซ่บ
กินน้ำมันเนี่ย นะ กินน้ำมัน
เรียกแม่ลงไป
น้ำมัน
น้ำต้มแซ่บแซ่บ
เป็นนี้
น้ำมันต้ม
แม่นอยู่
นัว
แซ่บเนี่ย
หอมใบขามเนาะ
แม่นพอ
หอมใบขามอ่อน หอม
จำ
ผักอีตู่ไทย
ปลาทูสดนี่ต้องต้มใส่ใบขามอ่อน กัวปูนี่บ่
จำมันมันเนาะเพิ่นเฮ็ดนั่นก็แซ่บ ฉู่ฉี่ปลาทู บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกว่า <laughs>
เฮ็ดหยังปะ
ฉู่ฉี่พะนะ คนไทยพู้นเนาะ
คนปากกลางเขาเจ้ามักแบบนั้น
มาเด้อลูกสาว อันหนูตัวใหญ่เจ้าว่าซื้อวางเลยดอกว่าในเฟซเพิ่นว่าหนูตัวใหญ่พะนะ <laughs> พี่น้องตุหม่องตุบอนล่ะจ้ะมาเด้อ อยากกินปูดองพะนะบ่า
หืม ห่วย
แต่ว่ามันส่งไปหยังว่าจะว่าบ่
แม่น
มัน
มันต้อง
กินแล้วเพียงล่ะ
เป็นน้ำ มันเป็นน้ำมันส่งบ่ได้ แต่ว่า ถ้าอัดแข็งไปแล้วอาจสิส่งได้
เพิ่นให้ใส่ถุงอัดแข็ง
สิ้นพร้อม
แม่น แล้วเราบ่มีเครื่องซีล
ก็ยืนลูกสาวคือกันล่ะมาเด้อตัว <laughs> กินปูที่หลาเฮามื้อนี้
ไปผู้มานำกัน
หลังปีใหม่ติตู่มา
หลังปีใหม่
ประมาณพุ่นล่ะ
เดือนกุมภา
บ่ได้พ้อกันเด้อกับน้า พู้นล่ะไปหาอยู่เชียงคาน
เกิดขึ้นฮอด
คันคิดฮอด บ่คิดฮอดก็แล้วไป
<laughs> แต่น่าคิดฮอดอยู่เด้อว่าติ โอ้โหปูนี่มันเนาะหอมดีเนาะ โดนๆได้กินต้มปลาทูทีหนึ่งก็คักอยู่เด้
แต่กี้ เป็นเด็กน้อยญาติตาปลาทูกันตัว
แม่น
แซ่บคักเด้ สมัยก่อนสมัยเต้น
ต้มปลาทูแซ่บคักเนาะพี่น้อง หัวปูก็แซ่บ ข้าวจ้ำกระดอง
แบบเนี้ย
มันนี่ก็บ่ายกับข้าวนี่แซ่บคัก
มาเด้อพ่อน้อย กินนั่นต้มปลาทู ขัวปูตำแตง คากอยู่เด้อมื้อนี้ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าเอรูน้ำผง ยังได้กะโอ้มีแต่แนวแซ่บๆครับมื้อนี้ได้กะ
แซ่บมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ของมีแต่ของโบราณ
สวัสดีมื้อนี้พอรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า